ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับครับก็ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับสำหรับในส่วนของราคาปัจจุบันนะครับของเหรียญ Luna Classic ก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสอง บาทนะครับซึ่งจากเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับตอนนี้กราฟก็มีแนวโน้มดีดกลับตัวนะครับจากราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับขึ้นไปยัง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง บาทนะครับก็ตอนนี้ก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับของเหรียญ Luna Classic นะครับจุดแนวรับนะครับจุดที่หนึ่งก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับแนวรับจุดที่สองก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับและในส่วนของจุดแนวต้านนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับแนวต้านจุดที่สองนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเก้า บาทนะครับและแนวต้านจุดที่สามนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สี่ บาทนะครับและแนวต้านจุดที่สี่นะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ บาทนะครับก็สำหรับฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาดอลลาร์นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับดูควบคู่กันไปนะครับสำหรับในส่วนของเพื่อนๆที่ใช้แพลตฟอร์มราคาดอลลาร์อยู่นะครับ ก็สำหรับในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นกันเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟนะครับสามารถปรับตัวขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ บาทขึ้นมาได้นะครับก็ในส่วนของรูปแบบแนวโน้มกราฟนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับ pattern เทรนขาขึ้นนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่ากราฟจะวิ่งตามเส้นนะครับสำหรับในส่วนของเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับที่ผมได้อัปเดตที่เส้น Y นะครับก็ในส่วนของจุดแนวต้านต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับจุดนี้ก็ขอให้กราฟปรับตัวข้ามขึ้นไปได้นะครับสำหรับในส่วนของแนวต้านราคานี้นะครับก็สำหรับจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาลงนะครับก็ในส่วนนี้นะครับถ้าเกิดกราฟมีแนวโน้มปรับตัวลงมาอีกนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับของเหรียญ Luna Classic นะครับก็จะอยู่ประมาณราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับก็ในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับก็จะเป็นในส่วนของจุดราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับก็สำหรับในส่วนของรูปแบบแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับทั้ง pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็จะมีจุดแนวรับนะครับก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับและในส่วนของแนวต้านนะครับก็จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ต้องเชื่อผมในทุกคำพูดนะครับคำพูดของผมก็ไม่สามารถเชื่อถือได้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับนำกลับไปวิเคราะห์กันด้วยนะครับสำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สำหรับในส่วนของการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับผมก็มองว่ากราฟนะครับก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับปรับตัวดีดตัวขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับ ซึ่งกราฟนะครับก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับก็อาจจะมีอีกหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งนะครับที่อาจจะรุนแรงกว่านี้นะครับในส่วนของเทรนขาขึ้นนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับว่ากราฟจะสามารถดีดกลับตัวขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดมีจุดไหนที่บกพร่องนะครับก็ขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังติดตามช่องคริปโตมนกันอยู่นะครับก็มาอัปเดตกาวกันเรื่อยๆนะครับสำหรับในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับจนกว่าเหรียญ Luna Classic นะครับจะ to the moon นะครับในส่วนนี้ก็มาติดตามกาวกันต่อไปนะครับสำหรับการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องคริปโตมนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ